จังหวัดชลบุรี ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี และเทศบาลเมืองชลบุรี ขอเชิญพี่น้องชาวชลบุรีและพื้นที่ใกล้เคียง ร่วมสืบสานงานประเพณีหนึ่งเดียวในไทย หนึ่งเดียวในโลก งานประเพณีวิ่งควายจังหวัดชลบุรีประจำปี 2566 ครั้งที่ 152 ระหว่างวันที่ 20 ถึง 28 ตุลาคม 2566 ณ สนามหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองชลบุรี และสนามหน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรี ภายในงานมีกิจกรรมต่างๆ มากมาย เช่น การแห่ริ้วขบวนเกวียนกัน ขบวนคำขวัญของจังหวัดชลบุรี การแข่งขันวิ่งควายรุ่นต่างๆ ซึ่งเป็นไฮไลท์ของงาน การประกวดควายสุขภาพดี การประกวดตกแต่งควาย การประกวดเพ้นสีควายปูนปั้น ประกวดวาดภาพระบายสี ชมการประกวดนางฟ้าจำแลงบ้านนา การประกวดน้องนางบ้านนา การประกวดสาวเหลือน้อยบ้านนา และกีฬาไทยพื้นบ้าน อาทิ การแข่งขันปีนเสาน้ำมัน ตะกร้อลอดห่วง หมากรุกไทย ยิงเป้าหนังสติ๊ก ตัดว่าวป่านคม ปริศนาคำทาย และพบกับงานมหกรรมตลาดนัดพระเครื่อง ตลอดทั้งงานมีการจำหน่ายสินค้าโอท็อปของดีจังหวัดชลบุรี และมหรสพต่างๆ ชมฟรีตลอดงาน อย่าลืมวันเสาร์ที่ 28 ตุลาคม 2566 เป็นวันวิ่งควาย เรามีนัดกันที่สนามหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองชลบุรี และสนามหน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรี หนึ่งเดียวในไทย หนึ่งเดียวในโลก งานประเพณีวิ่งควายจังหวัดชลบุรี